นี่สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บูธ NITTO HEADER Turbo นะครับผมนี่ก็เจอทั้งสาวนี่สาวพริตตี้นะนี่ แล้วก็สองคนนี่เรามาสัมภาษณ์ว่าเขาชื่ออะไรกันบ้างครับ ไปสัมภาษณ์ดีกว่า ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ มิ้นเอมิโกะค่ะ
ครับผมนี่มาทำอะไรพี่วันนี้
วันนี้มาขายท่อไอเสียค่ะของ Nitto ค่ะ
อ๋อของ Nitto ครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่
ใช่ ตอนนี้ราคาโปรนะคะ จะเป็นราคาหลักร้อยค่ะ ไม่แพงเลย เป็นท่อไอเสียค่ะ
อ๋อหลักร้อย
ใช่หลักร้อยเอง
โอ้ไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่โอเค
สามารถมาที่บูธได้นะคะ
อ่าฮะครับผมมาเจอเจอได้ทุกวันเลยพี่
ทุกวันเลยค่ะ
ครับผมนี่นี่คอมอาวันอาวันด้วยนะอาวันรถสนามนะจากทาง N Spec นะผมท่อ N Spec นะ Nitto นะผมนี่นะอ่ะฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันนะเป็นรุ่นอะไรนะต้องไปติดตามชมนะผมไม่ต้องติดตามหรอกดูคลิปนี้แหละนะครับผมนี่เราจะมาสัมภาษณ์สาวคนนี้นะครับผมนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรพี่
ชื่อฝนนะคะ
ครับผมนี่
ตอนนี้อยู่ที่งาน Motor Expo นะคะ
อ่าฮะได้ครับ
อยู่ที่บูธ NITTO HEADER Turbo นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมาดูได้นะคะ
ครับ
มาถ่ายรูปกับพริตตี้สวยๆได้ แล้วก็รถสวยๆ
อ๋อครับผม
น้องมิ้นด้วยค่ะ
นี่
เอ
สวยจริงใครสวยกว่าพี่
สวยจริงไม่ติงนังนะคะ
ใครสวยกว่าพี่
อ๋อ
ฮะอ๋อสวยสวยทั้งคู่ใช่ไหม
<laughs> สวยทั้งคู่เลยค่ะ กินกันไม่ขาดเลย
อ่าครับผมครับนี่อันนี้พี่เป็นพริตตี้ของคันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
นี่ จี พี เอ็กซ์ นะครับผม
สวยงามมาก
ฮะเป็น
คือแบบเข้ากับเสื้อมากสีแดงค่ะ
ฮะ เออใช่สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> นี่สุดจริงครับผม
ใครที่ใครที่สนใจก็สามารถมาได้นะ เพราะว่างานยังมีอีกนะคะ
ครับ อ่าฮะอยู่ทุกวันเลยป่ะพี่
อ่าอาจจะค่ะ <laughs> อาจจะ
อาจจะอาจอาจจะใช่ไหม
เพราะว่าวันนี้วันแรกนะคะ
อาจจะ
ถ้าใคร
อ๋อวันนี้วันแรก
ใช่ ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปด้วยก็คือรีบมาเลยวันนี้นะคะ
อ่าฮะครับผมครับ
ค่ะ
นี่ไม่รู้ Nitto ก็อยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่แล้ว
ครับนี่
อยู่อ่า Challenger สามนะคะ ประตูสามค่ะ
ครับ ครับ
จะอยู่ทางเข้ามาจะอยู่ขวามือนะคะก็จะเห็นเป็น
ครับ
Nitto ตัวใหญ่ๆเลย แบบนี้นะคะ
ครับหลักๆจะเน้นเป็นรถยนต์โดยเฉพาะไหมพี่ท่อรถยนต์
อะไรนะคะ
หลักๆเป็นท่อรถยนต์โดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ เป็นท่อรถยนต์ก็วันนี้จะมีราคาโปรโมชั่นเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
ก็มีหลายราคาแล้วก็ราคาถูกด้วยสามารถมาดูได้
อ๋อ
ใช่ ก็คือแค่ภายในงานนี้นะคะ
ภายในงานนี้เท่านั้น
ใช่แล้วราคาพิเศษมาก
โอเค ครับผม
ใครสนใจรีบมานะ รีบๆมานะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ บ๊ายบาย